คือประเด็นการโยกย้ายเคลื่อนเทเนื้อของกุรบันเนี่ยจากหมู่บ้านหนึ่งพาไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เชิญร่วมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างปอโนสติสาร ได้ตามเลขบัญชี เป็นที่อนุญาตหรือไม่ พี่น้องนี่นะชาวบ้านนาโมนี่สมมติว่า ไปหุ้นกับ โดเตเมกรีโดไปหุ้นกันเตโบโดนะน้องทงผาบนโด พอเขาปันแล้วส่วนของเรา1 จาก 7พี่น้องนะเราก็ใส่ซอบมัดจุกก็คือผ้าลบมาเจกโบที่บ้านเราที่เนี่ย นี่ ก็คือเป็นการกระทำที่ว่าเรากะ ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเราก็จะทำอยู่พนันเละ นอนนะเรามาลองฟังรายละเอียดเล่ที่ว่าเรื่องนี้เนี่ย มันมีความลึกตื้นหน้าบางมันมีขอบมีเขต ไอ้ไรมันปันปรือเนี่ย เพราะนั้นคำตอบของเรื่องนี้นี่พี่น้องก็คือสำหรับการเลื่อนเนื้อกุรบัน หลังจากที่หัวลมแล้วถูกเฉือดแล้วเนี่ย เนาะประเด็นมันอยู่ตรงจุดที่ว่า หัวเรานี่เราไปเละอยู่ที่ไหน หัวตายนั้นตายอยู่บ้านไหนพี่น้องนะไม่ได้คิดคนนั้น คนตั้งใจอยู่ประเทศไหนพี่น้องแต่ว่าคิดที่หัวเด็กคน นะ หัวนี้ลมอยู่ตรงไหนเนาะถูกเฉือดอยู่หมู่บ้านไหน เพราะนั้นการเทวาเรา เลื่อนเนื้อกุรบันจากหมู่บ้านหนึ่งไปสู่หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยฟุกอฮาก็จัดอยู่ในฮุกมเดียวกันของการปินเนาะซะกาต เคลื่อนที่โยกย้ายซะกาต นี่ การปินเนาะซะกาตการโยกย้าย ซะกาตเคลื่อนที่เนี่ย กับฮุกมของการปินเนาะเคลื่อนที่เนื้อกุรบันนี่คือใช่ฮุกมเดียวกัน แสดงว่า เราย้อนลบไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปินเนาะซะกาตก่อนพี่น้องก็คือ มุมมองที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับระยะทางและอาณาเขตบริเวณ ขนาดไหนได้ที่เขาเรียกว่าปินเนาะซะกาตเลื่อนซะกาต เลื่อนเนื้อกุรบันตรงนี้ว่าด้วยเรื่องซะกาตแล้วมีการขีลับของบรรดาฟุกอฮะนี่มากมาย นะ ส่วนหนึ่งของอุลามะบอกว่ายึดถือว่า โบที่อยู่ในกำแพงเมืองเนี่ย นะ กับโบนอกกำแพงเมืองนี่ก็ถือว่าคนละเขตกันเลย บางคนคิดเป็นหมู่บ้านพี่น้องเช่นหมู่บ้านนี้และกำปงหมู่บ้านหน้าโบปะนี้ กับอีกชุมชนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยท่านก็ถือว่าปินน้อแหละ หรือบางกลุ่มของอุลามะพี่น้องคิดระยะสูงสุดแล้วนี่ก็คือดูวมัรฮะละ สองมัรฮะละ ที่เราเข้าใจกันว่า90กิโลเมตรมั่งเนาะ86มั่งนะหรือ144กิโลเมตรเนี่ย แสดงในระยะอาณาเขตบริเวณภายในดัวมัรฮะละ144กิโลเมตรหรือ90กิโลเมตรนี้เลื่อนไปเลื่อนมาในระยะทางนั้นก็ถือว่า ยังอยู่ในกรอบอยู่เลยไม่ถือว่าการปินเนาะ อันนี้ผมที่บอกถึงการกีลับก่อนพี่น้องเต้ในทางด้านปฏิบัติ ในด้านปฏิบัติที่อับดุลที่ดีนี่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แต่ที่บอกว่าความแตกต่างการคีลับของอุลามะนี่พี่น้องเพื่อเป็นรอห์มัตให้กับเราในการตักลิดนะในการยึดถือในการปฏิบัติ เสร็จแล้วเมื่อว่าคีลับกันตรงนั้นอยู่พันนั้นแสดงว่าการปินโนเลือนเนื้อกุรบันนี่ก็เหมือนกัน ถ้าตามอุลามะกลุ่มที่ยึดถือว่าคนละหมู่บ้านกันแสดงว่าปินโนซะกัตไม่ได้ก็เลือนเนื้อกุรบันไม่ได้ นะพี่น้องที่นี้นะและงัวที่นี้เราไม่เจก นะปาเกตมิสกินที่นี้นะเราเลื่อนไปเจกหมู่บ้านอื่น อันนี้ก็ถือว่าฮาราม นะก็ถือว่าฮาราม แต่ถ้าตามกลุ่มของ อุลามะที่ยึดถือว่าดัวมัรฮะละล่ะพี่น้อง แสดงว่าจากนี้ไปหัดใหญ่สามารถที่จะโยกย้ายเลยกับผ้ากันได้เลย อันนี้อุลามะที่ว่าให้ระยะที่ว่าไกลสุด แต่ที่อับดุลหรือไม่พี่น้องมันไม่อับดุลเลย เพราะเราอย่าลืมว่ามักซุดจุดประสงค์เป้าหมายของกุรบันนี้ มันไม่แตกต่างเท่าใดกับซะกาตก็คือจุดประสงค์เป้าหมายของกุรบันเพื่อต้องการที่จะให้ฟุกอรอมาซากีนปากีนมิสกินนี้ มีความสนุกสนานมีความเบิกบานยินดีที่จะได้รับเนื้อกุรบันณ วันนั้นวันรายาและวันตัชรีกทั้ง4 วัน มักซุดเป้าหมายของกุรบันเพื่อมอบความสุข ให้แก่ปากีตมิสกินพี่น้อง เราเล็งมากอซิดตัชเรตรงนี้แหละให้ตรงก่อน ไม่จ่ายป่าไม้เนื้อกุรบันนี่พี่น้องเรามาสร้างความสนุกให้กับครอบครัวของเราลูกหลานลบมาหมาชาติเอาส่วนหนึ่งไม่ฟังว่าเจกไปกำปั้นหนึ่งส่วนที่เหลือ <laughs> เรามาแกงอยู่ที่เรื่องเรา อันนี้มันผิดวัตถุประสงค์ของมากอซิดของเรื่องกุรบัน นะ
วันนี้ เด็กมันหมา
<laughs>
ว่าเนื้อ10 ลูก แลกกันสัก2 ลูก
นั่นแหละ
8 ลูกมันกินกันลูกหลาน
นั่นแหละ อะไรผิดจุดประสงค์ป่าไม้พี่น้องเขาเรียกว่า ถามว่าซอไม้ล่ะถ้ามีเนื้อสักก้อนหนึ่งพี่น้องอะไปถึงมือปาเกตมิสกินแล้วซอตุลามัมมาดออีใช้ได้แต่กันเนี่ยหนุนได้สักสองเลยพี่น้องสักสาม เราที่เอากันเนี่ยเต็ม10สักที่พี่น้องนะทำกุรบันเนี่ย นั่นต้องเล็งให้ตรงกับมักซุดจุดประสงค์ป่าไม้ของกุรบัน นะ เพราะฉะนั้น ขีลับกันถึงสามเสทัศนะก็จริงทัศนะที่บอกว่าระยะทางที่ไกลสุดดัวมัรฮะละนี่พี่น้องถึงแม้จะมีอุลามะกลุ่มนี้รองรับอยู่ แต่ในทางที่ดี เรามาเล็งมักซุดเด้ มักซุดจุดประสงค์ป่าไม้คือต้องการในพื้นที่เทวหัวล้มลงแล้วมีปาเกตมิสกินในพื้นที่นั้นเขามีความหวังกับเนื้อหัวตัวนี้ เขามีความปรารถนามีความตอโมมีความคุณอยากคุณจนนั่นแหละพี่น้อง นะ ตึงเสร็จแล้วถ้าเราโยกย้ายผ้าไปตรงอื่นพี่น้องนะความรู้สึกน้ำใจของฟุกอเราะวันมาซากีนนี้เขาจะรู้สึกพันธุ์นะนั่นคือป่าไม้ นะเอาถ้าถึงเมนมีทัศนะรองรับว่าเขาว่าซ่องมาทาละเลือนได้แต่ว่าเอาถ้าเราก็ยอมรับว่าได้ แต่ที่อับดลหรือไม่เนี่ยไม่อับดลแน่นอนเพราะ เนาะคนปาเกตมิสกินบ้านเราหนังตากุลิปกกุลิปกแต่ว่านี่หนังนะอีทราบว่ามันลมไล่ตัวนี่ข้างเดินชั้นเนาะแต่ว่ามันไปในเม็ดนี่หัวนี่ นะเนี่ย เล่งตรงนั้นแหละเป็นเป้าหมายหลักใหญ่มัน เนาะนะ สองในทางด้านการคีลับพี่น้อง เรื่องปินนอกกุรบันนี้ตามโกนมั่วตามมัน ตามยุมฮูร ถือว่าฮารัม เช่นเดียวกันกับปินนอกซากาตเนี่ยส่วนใหญ่ของอุลามะและกะโกนมั่วตามมันบอกว่า ฮารัม นะ ก็คือเหมือนกัน แต่มีโกนดอเอฟบอกว่าอนุญาต นะในเดี๋ยวถ้าพี่น้องไปพบว่าอียังกันและตำราบอกว่าเนี่ยเลือนเนื้อกุรบันปินนอกซากาตนี่ถือว่าฮารุสนะถือว่าอนุญาตแต่นั้น ตกอยู่ในโกนดอเอฟนะถ้าไม่จำเป็นเร่งเร่งซะว่าไม่สุดที่ลำบากอยากเร่งกะ เราอย่าเลือกใช้ก่อนเลยนะดอเอฟที่ว่านี่ก็มันอ่อนๆพี่น้องนะถ้าขึ้นไปบนต้นไม้เลยกิ่งที่มันนวลๆซะว่ามันไม่ค่อยฉับดีนั่นเราก็อย่าไปนั่งก็เลยนะ ถ้าไม่ขันธานั้นนะห้าปางที่ว่าฉับๆดูก่อนนะ แต่ทางนั้นและทางนี้ พอเราโยนลบมาเล่เรื่องกุรบันเนี่ย พอโยนมาลบสู่เรื่องกุรบันนี้พี่น้องคาเรามาสรุปได้ว่าจะเลื่อนเนื้อกุรบันไปสู่ หมู่บ้านเอิญเมืองเอิญได้หรือมานี่กามันลบมาสู่การคีลับกันสองกลุ่มนี่เลย นะกลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่าฮารัมไม่อนุญาต ไม่อนุญาตเลื่อนเนื้อกุรบันนี้สิ่งต่างๆของสัตว์กุรบันที่เชือดแล้วไปแจกจ่ายเมืองอื่นไม่ว่ากุรบันนั้นจะเป็น กุรบันสุนัตหรือว่ากุรบันวาญิบที่เรานาซาหรือตะเย็น เลื่อนไม่ได้ทั้งสิ้น นะ แต่จุดประสงค์พี่น้อง คำว่าเลื่อนเนื้อกุรบันแล้วฮารัมเนี่ย ถ้าเป็นกุรบันสุนัต ในพื้นที่นี้เนี่ย เราไม่แจกปาเกตมิสกินในพื้นที่เลย พี่น้องไปเชื่อเตสมมุติว่าน้องทงบัดนี้พอได้มาหนึ่งส่วนจากเจ็ดพี่น้องใส่ซอบมาเม็ดเลย มาแจกคนที่นี่ นี่แหละถือว่าฮารัม ประจุดประสงค์จริงๆคำว่าฮารัมในการเลือนนั้นก็คือ สัดส่วนที่เป็นวาญิบจะต้องแจกให้กับปาเกตมิสกินในพื้นที่ถึงแม้นสักก้อนหนึ่งส่วนนั้น นั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องไปเชื่อที่น้องทง พี่น้องเอามาหนึ่งส่วนจากเจ็ดเลยมาเยอะในหนึ่งส่วนของพี่น้องนั้นแหละแบ่งไว้ แบ่งไว้ สักครึ่งหนึ่งหรือสักส่วนหนึ่งหรือแบ่งไว้เพื่อแจกให้กับปาเกตมิสกินที่น้องทงส่วนที่เหลือพี่น้องเอาลบมาที่นาโมมากินมาแจกที่นี่ถือว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด พอเข้าใจได้นะ ถ้าสรุปว่าที่ว่าฮารัมปินโนกุรบันสุนัตนั้นก็คือ ใส่ซอบมาหมดอะไรพี่น้อง <laughs> ใส่ซอบมาหมดเลยไม่ได้แจกให้กับปาเกตมิสกินณที่นั้น ผมย้ำนั่นพี่น้องย้ำว่าถ้าพี่น้องไปทำที่น้องทงนี้พี่น้องรู้ไหมว่าปาเกตมิสกินที่น้องทงคือใคร เสร็จแล้วส่วนของพี่น้องที่จะแจกให้กับปาเกตมิสกินที่น้องทงส่วนหนึ่งนั้นถึงมือปาเกตมิสกินแล้วไหม เพราะมีเช่นนั้นแล้วถือว่าฮารัมพี่น้อง เพราะในกุรบันสุนัตนี้วาญิบจะต้องมีเนื้อก้อนหนึ่งที่จะหยิบยื่นให้ถึงกับมือของปาเกตและกามิสกิน นะเพราะว่าประเด็นนี้แหละคืนที่หนูกับผมก็เล่นกันนะรายละเอียดพอสมควรเนาะถ้าพี่น้องติดตาม เน้นย้ำกันถึงว่า ปาเกตมิสกินคือเคยที่ว่าเนี่ยนะป่าไม้เพื่อให้เนื้อกุรบันเรานี่ ต่างๆที่เป็นกุรบันสุนัตนั่นแหละพี่น้องวาญิบจะต้องมีเนื้อก้อนหนึ่ง ให้กับปาเกตมิสกินในพื้นที่ที่หัวล้มหัวตายนะ เนาะพอเข้าใจตรงนั้น แสดงว่าพันนี้สรุปตรงนี้พี่น้องคือพี่น้องไปทำที่หมู่บ้านในเมืองใดก็ตามแต่ นะอย่าลืมว่า ต้องมีการแจกให้กับปาเกตมิสกินนะเมืองนั้นนะหมู่บ้านนั้นแล้วส่วนที่เหลือเท่าใดพี่น้องที่พาลบมากินที่เรือนที่บ้านมาแจกโบที่บ้านเองก็ถือว่าไม่พือเลย นะนั่นคือจุดประสงค์ ของการ ฮารัมนะเลือนเนื้อกุรบันที่ว่าถ้าหากว่ากุรบันเป็นกุรบันสุนัต อันหนึ่งกุรบันวาญิบพี่น้อง เนาะกุรบันวาญิบด้วยสาเหตุที่เรานาซาบุญบานก็ดีเนาะหรือว่าด้วยสาเหตุเราไป บินยะลีอาวิลอิชาเราะห์เราไปตันตู ไปจำเพาะว่าสัตว์ตัวนี้และฉันทำกุรบาน กลายเป็นวาญิบ หรือว่าฮาซิฮีอุดฮียะตุนหรือว่านี้และคือกุรบัน กลายเป็นวาญิบ ประนั้นถ้าเมื่อเป็นสัตว์กุรบันเทวาญิบปันนี้พี่น้องถ้าเราเชื่อเทไหนลมลงในพื้นเทใดหมู่บ้านใด แสดงว่าตั้งตัวนี่แหละสัตว์กุรบันตัวนี้เทวาญิบตั้งตัวตั้งหัวตั้งเขาตั้งตีนตั้งหางตั้งซ้ายพี่น้องทั้งหมดทั้งมวล เลื่อนลบมาสู่บ้านเราไม่ได้ทั้งสิ้นต้องแจกให้กับปาเกตมิสกินนะหมู่บ้านนั้นเมืองนั้น แต่ว่าเราแจกให้ก็หมดเลยพี่น้องนะก็แจกให้ลบมาเราลาเราพาลบมากินอันนั้นไม่เลยเลยฮะเนาะนะเดี๋ยวว่าเพื่อนให้เรามาลาเราก็ว่ากินไม่ได้เลยไม่ใช่แล้งว่าหน้าที่ของเราเจ้าของกุรบัน นะเจ้าของกุรบัน นอเลยค่ะกลุ่มที่สองพี่น้องเป็นทัศนะที่ดอเอฟยึดถือว่าอนุญาตให้เลื่อนได้ นะยึดถือว่าอนุญาตให้เลื่อนได้ นะแต่ว่า ทางคนตัวแอปบอกว่าเลื่อนได้ก็ดีพี่น้องนะเหมือนที่ว่าและทางที่ดีคือเรากำนึงถึงมากอซิดตัชเราะห์ถึงจุดประสงค์ป่าไม้ของการทำกุรบัน เพื่อให้พื้นที่เทวาหัวลมลงนั้น นะมุสตาฮิกคือปาเกตมิสกินในพื้นที่ได้รับความสนุกสนาน มีอาหารการกินนะอย่างครบถ้วนอย่าง ปลื้มปิติยินดีในวันนั้น นะซึ่งถูกระบุกล่าวอยู่ในดอบุจริมีอลันมันหัดเล่มที่4นาที300วายัมตานิอูนะกลูฮามิมอันบาลาดิลอุดฮียะติกัซซากาติ ห้ามเลื่อนเนื้อกุรบันนี้ห้ามเลื่อนกุรบันจากบาลาดินอุดฮียะเมืองหรือหมู่บ้านเทวาลมสัตว์กุรบันลงกัซซากาติเหมือนกับซะกาต สวาอุลอัลมันดูบะตูวันวาญิบะตูไม่ว่ากุรบันสุนัตหรือวาญิบ นะวันมุรอดูมินฮุรมาตินักลิลมันดูบะติจุดประสงค์คำว่าฮารัมเลือนเนื้อกุรบันที่สุนัตก็คือ ฮุรมาตุนักลิมายาญิบุตตะซัดดุกูบิฮีมินฮา ส่วนเทวาญิบต้องซอดากอให้กับปาเกตมิสกินในพื้นที่นั่นแหละเราเลือนเราไม่เจ๊กเลย นั่นแหละก็คือฮารัม คำพูดของอาลีชิบรอมุลลิซี เนาะพอที่จะ เข้าใจเลยพี่น้องนะ นาเลขาในยานะนอเลมที่2นาที334นะฟิกส่วนใหญ่ของจาฟียะห์นะยึดถือพนัน เนาะแต่ว่าที่ผมบอกว่าทัศนะที่ดอเอฟนี้ บอกว่าอนุญาตให้เลื่อนเนื้อกุรบันได้เนี่ย อาจจะมีบางส่วนของอุลามะที่ลงเห็นว่าเป็นทัศนะที่โซเฮ แต่มองปราบกว้างๆพี่น้องยุมฮูดส่วนใหญ่ที่อุลามะยึดถือนั้น ก็คือโกนดอแอฟดอกเละที่บอกว่าอนุญาตให้เลื่อนเนื้อกุรบัน แต่โกนที่มุอ์ตะมัดที่ยุมฮูดส่วนใหญ่ยึดถือก็ถือว่าฮารัม นะ เพราะนั้นถึงเวลาเราปฏิบัติเรามาคำนึงถึงมักซุดจุดประสงค์ป่าไม้ที่นั่นให้มันงามตรงนั้นเนาะวัลลอฮุอาลัม
يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران بذي الحرم، حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. وبآيات القرآن عنوا، فاستئذ فينا أخا الوهم، تعرف البطحاء وتعرفنا، والصفا والبيت يالفنا، ولنا المعنى وخيف منا، فاعلما هذا وكن وكني، ولنا خير الأنام أهو، وعلي المرتضى حسن.